พลเอกประยุทธ์เห็นอนาคตของตนเอง นั่นคือจะไม่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีอีกตลอดชีวิตของพลเอกประยุทธ์ ก็เสร็จ พี่น้องประชาชนสิครับฟ้องดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์เลย ถ้ายื้อไปนานขนาดนั้นประเทศจะเสียหาย มันก็เกิดคำถามสิครับ คำถามที่มันเกิดขึ้นก็คือมันจะเสียหายอะไร ขณะนี้ก็เสียหายมามากพออยู่แล้วเก้าปีกับสองวันนี่เสียหายมามากพออยู่แล้ว ประยุทธ์ก็รักษาการไปสิครับ ก็ท่านพูดเมื่อวานเนี่ย ว่าเราจะต้องทำหน้าที่ต่ออีกนานอ้าวนานก็ดีครับก็ทำไป เป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการ เหมือนกรณีโยกย้าย โยกย้ายแต่งตั้งทหารเนี่ย ท่านบอกว่าไม่ต้องผ่านครม.ทำได้เลยก็ทำสิครับ อะไรต้องผ่านครม.ก็ต้องเสนอกกต.ก็เสนอสิครับก็เป็นไปสิ งบประมาณก็ยังไม่ต้องพิจารณา แล้วก็ใช้งบประมาณ ในส่วนที่ ผูกพันหรือในงบจำเป็น หรือในงบ ประจำเนี่ยก็ใช้ไปก่อนสิครับ ก็ไม่มีใครว่าเนี่ยท่านก็เป็นไปสิท่านอยากรักษาการนานๆเนี่ย เพราะกฎหมายก็เขียนว่ารักษาการได้ โดยไม่มีที่สิ้นสุดว่าจะรักษาการจนถึงวันไหนเอาก็รักษาการไปครับ ประชาชนไม่ได้ว่า แต่ที่ พลเอกประยุทธ์ทนไม่ได้ ก็เพราะรู้ว่า ถ้าไปถึง วันที่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ เห็นอนาคตของตนเอง นั่นคือจะไม่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีอีกตลอดชีวิตของพลเอกประยุทธ์ นอกจากไม่มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรีอีก แล้วในชีวิตของพลเอกประยุทธ์ บั้นปลายชีวิตก็ยังจะต้องชดใช้กรรม นั่นคือจะต้องถูกดำเนินคดี ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีที่หนึ่ง เหมืองทองอัครา กรณีที่สองการใช้อำนาจ ของหัวหน้าคสช.ในการยกเลิก การควบคุม ราคาก๊าซ การใช้อำนาจหัวหน้าคสช.ให้สมมุติว่าโรงกลั่น โรงแยกก๊าซในประเทศไทยไปตั้งอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย ก๊าซที่ขุดในประเทศไทยให้สมมุติว่าไปขุดในประเทศซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นการใช้อำนาจโดยฉ้อฉล เป็นการจงใจการ จงใจในการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเอื้อประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับกลุ่มทุนพลังงาน และศาลรัฐธรรมนูญ ก็วินิจฉัยไว้แล้วว่า หัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ตามรัฐธรรมนูญ ก็เสร็จ พี่น้องประชาชนสิครับ จัดการเลย ฟ้อง ดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์เลย และยังมีเรื่องราวอีกหลายหลายเรื่องที่พลเอกประยุทธ์ทำผิดโดยเฉพาะทำผิดในตำแหน่งหน้าที่ หัวหน้าคสช.ถ้าศาลรัฐธรรมนูญ ไม่วินิจฉัยว่าหัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ ทางกฎหมายก็เล่นงานพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ แต่ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า ตำแหน่งหัวหน้าคณะรัฐประหารนี่หัวหน้าคสช.ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ เอาล่ะครับ ใช้ตรงนี้ล่ะ เล่นงานคนที่ปล้นอำนาจรัฐ ให้ชีวิตบั้นปลายนี่ ออกจากบ้านไปขึ้นศาลกลับมาบ้านศาลพิพากษาตัดสินจำคุกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามทำไป นี่คือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์รู้ชะตากรรมของตนเองดีว่าถ้าการเลือกนายกรัฐมนตรียื้อไปจนถึงวันที่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จะหมดสิ้น ทุกสิ่งทุกอย่าง แกรู้ดีครับ ดังนั้นแกจะต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะทำให้ขบวนการ ในการที่จะยื้อ การเลือกนายกรัฐมนตรีในรัฐสภา ให้มีผลไปถึง วันที่สิบสองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือพลเอกประยุทธ์ ท่านจะทำอย่างไรจะทำแบบไหน รายละเอียด เดี๋ยวเราจะได้มานำเสนอในโอกาสต่อไป